ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจ Rov นะครับ คลิปสั้นๆนะครับมี อ่า โค้ดนะครับมาอีกหนึ่งโค้ดแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โค้ดที่แล้วไม่ได้ บันทึกเสียงพูดลงไปให้รับฟังนะครับ เพราะว่าอยากจะรีบๆ <laughs> ใส่โค้ดให้เพื่อนๆไปใส่ตามกันนะนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีโค้ดเดียวนะครับมีเพียงแค่โค้ดเดียวเองนะครับแล้วเดี๋ยวใส่กันเลยดีกว่านะครับ มาดูกันว่าจะได้เป็นตราอัญเชิญ skin อะไรนะครับ น่าจะเป็น skin heroic ธรรมดานะครับ เพราะว่า อ่า แล้วก็น่าจะเป็นตัว skin ใหม่นะที่ไม่น่าจะใช่โค้ดเก่านะครับนะมาลองใส่กันดูนะครับผมส่วนโค้ดเก่าๆนะครับ ถ้าผมยังพอมีหลงเหลืออยู่แล้วยังใช้ได้อยู่นะ ก็จะมาลองลงให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับเผื่อเพื่อนๆหรือว่าน้องๆท่านไหนเนี่ยเพิ่งเล่นเกมใหม่เนาะหรือว่าอาจจะเพิ่ง สมัคร ไอ ดี ใหม่นะแล้วอยากได้ skin ไปใช้หรือว่าอยากได้ตัวไปใช้ฟรีๆนะครับ ก็จะมีโค้ดให้กรอกนะครับ รหัสนี้นะครับเป็นโค้ด skin น่าจะเป็น heroic นะครับ ไปใส่กันเลยครับ ขออนุญาตใส่ตัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ งงนะครับ บี แอล นะครับผม เอช ยู นะครับ แซด บี แซด ครับผม บี แอล เอช ยู แซด บี แซด นะครับผม แล้วก็ เอฟ เก้า เอฟ ครับ อันนี้ง่ายครับ โค้ดนี้ง่ายครับผม แล้วก็ จี เอ็ม สี่ นะครับผม จี เอ็ม นะครับ สี่ นะครับผม ยืนยันนะครับผม อ่า นะครับ แลกโค้ดสำเร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆ ออกไปรับกันได้เลยนะครับ อยู่ที่กล่องจดหมายของเรานะครับผม เอาละครับผม Rov Reward ครับผม ตาอัญเชิญ skin heroic จริงๆด้วยครับ มาดูกันว่าตัวไหนที่ผมยังไม่มีบ้างนะครับ ใน ไอ ดี ของอ่า Nokgods นะครับ ไอ ดี รองนะครับผม โอ้ เรามี อ่า หลายตัวเลยครับ มีทั้งยอนไปแล้วนะครับ มีทั้งไวโอเลตไปแล้วนะครับ ตัวที่น่าสนนะครับ ด้านล่างนี้ไม่น่าสนเลยนะครับ <laughs> ไม่น่าสนเลยนะครับผม โอ้โห ช้างนะครับ แล้วก็ วัวนะครับ แล้วก็เพน่าใช่ไหมอ่า นะครับผม คลิกโอ้ พวกนี้แลกจากชิ้นส่วนนะครับ skin ได้หมดเลยนะครับ มีตัวเดียวนะที่น่าสนผมว่านะครับสำหรับผมนะครับ เอา ตัวนาตายาแล้วกันครับผม ใน skin นี่นะครับอาซูรี่อาซูล่าเนี่ยเลยอาซูรี่เนี่ยนะครับ <laughs> ขออนุญาตแลกตัวนี้เลยนะครับผมในโค้ดฟรีนะครับผมรับนาตายาไปนะครับอาซูรี่ไปนะครับผมผมอ่านถูกไหมไม่ทราบนะครับผมภาษาอังกฤษไม่เก่งเลยนะครับ เอาละครับก็เป็นอ่า skin เท่ๆแล้วในระดับ heroic ของนาตายานะครับโอ้โหอย่างเท่เลยครับผมก็ขออนุญาตกดอวดเพื่อนก่อนนะครับ เป็น skill อ่า skin นะ skill อีกแล้วลำดับที่ หกสิบเอ็ด นะครับของ ไอ ดี รองของผมนะครับอ่า Nokgods นะครับผมก็เดี๋ยวมีตัวเยอะๆเดี๋ยวเราไปลง rank กันนะครับ ใครเก่งก็ช่วยแบกผมด้วยนะครับ เพราะผมไม่เก่งนะครับ เป็นแท้งกากาคนหนึ่งนั่นเองนะครับ <laughs> ถนัดแท้งนะครับ แต่ก็อยากเล่น carry เออใครเป็นบ้างครับ อยากเล่นป่าด้วยนะครับ แต่ถนัดแท้งนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปใส่โค้ดกันเลยนะครับ รับฟรีไปหนึ่ง skin นะครับ สวยๆนะครับ เพิ่มศักยภาพในการเล่นอีกนะครับ เจ็ดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม <laughs> สวัสดีครับผม